ไปดีพี่น้องวัดสุขุสุคน
สบายดีจ้าเปาอา
สมวยว่าสิออกไปเอาเงินนั่นถือเลขลาวเมื่อคืนเนี่ยบ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยสองพันกีบกับสิบบาทพี่น้องเอ้ยได้เจ็ดแปดร้อยบาทนี่แหละสิไปเอาเงินละสิเลาะเบิ่งเงินนั่นหมวกให้ยายนวลจันทร์ต้นเราเห็นเรา หมวกเพิ่นใบเดียวตั้งแต่มื้อนั้นแหละสมวยละคิดอยากซื้อให้นะพี่น้องไม่น้อยเราก็ซื้อให้อยู่ดอกแต่ว่าสมวยของสมวยอันนี้ค่ะของไฟของมันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้บุญสมวยคิดอยากซื้อให้เพิ่น สิไปเบิ่งหมวกอยู่ห้านเวียดเด้อพี่น้องเด้อกับสิไปซื้อไปเบิ่งมันพรมมันเผาให้อันหมวดที่ว่าไปเผายายนวลจันทร์เขาแถวกลางบ้านนั่นแหละซื้อสู่กันกินพี่น้องเอ้ยพาไปเลยไปเบิ่งเลย
ตลาดแล้วพี่น้องแม่มวยเพิ่นก็สิซื้อหมวกให้ยายนวลจันทร์อ่าเลือกหมวกให้เพิ่น
มาเบิ่งหมวกให้ยายได้พี่น้องเลย
เบิ่งหมวกให้เพิ่นเลือกให้ยาย
เอาโลดเลี้ยวโซกเลยก็ได้พอมึงเห็น
นี่เลือกให้เพิ่นน้ำหมวกอุ่น หลายมีแต่ตัวงาม
สาธุบ่ได้
ๆเลือกให้เพิ่นอยู่
ซื้อให้แม่ซื้อให้แม่เฒ่าใส่
เออ
แม่เฒ่าในสีได้เด้เนาะในสีนี่แหล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะอุ่นแล้วเนาะ
สีแดงก็งามเลยแม่ สีส้มเองนี่สีนี้ก็ได้นี่
วันหนึ่ง
แวะซื้อบันเผาอยู่
เข้า เข้าได้ค่ะได้สามมัดจองก็ได้ครับ
เลือกอยู่แม่ม้อยเหมือนกัน
ได้จ้าโอ้ยพวกนั้นบ้านคุณคุณเจ้ากิน
ซื้อเมื่อสู่อันผู้
คือมันมันมันเข้านะพี่น้องเอ้ยจองไว้มันชื่อไทยนวลนั้น
หมวดเผาเม็ด
เอายายนวลจันทร์น่ะดิเพราะเขาได้ยังเขาก็เก็บเก็บอะไรเลย
แม่น ซื้อให้หมวดเผายายนวลจันทร์นะพี่น้อง
ข้ามเข้าสาม
เลือกเบิ่ง
สองอะไรเด้อพี่น้องตั้งแต่ตลาด อันนี้ก็มันเผาเด้อพี่น้องเด้อนี่สิซื้อเมื่อให้อันหมวดอันบ้านใกล้กันเคียงหมวดอัน ที่ว่ามานอนเผายายนวลจันทร์อันนี้พี่น้อง
หมวดมาเผายายนวล
ชาวบ้านหมวดชาวบ้านเพราะเขาได้หย่ำกบๆเก็บๆเนี่ยนี่ดิสมวยกาบอได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเงินถือเลขกันสองพันกีบเลขเพิ่งเมื่อคืนนี่หันคิดอยากซื้อบ่ได้พันดอกไปซื้อกันซื้อเบิดเงินชาวพันคืนนี่หันเบิดเงินแปดสิบบาทก็เลยถือแปดร้อยกระซ่าถูกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิซื้อมาให้ยายนวลจันทร์ของมันอ่อนพี่น้องนี่ก้อนเพิ่นพอเพิ่นมีแห้งนี่ฮะแล้วก็อีหยังอันนี้ฮะของของใส่ในเรือนพี่น้องแต่ผู้จะสิพันสมวยสิซื้ออันนี้
ยายนวลจันทร์
แล้วก็นี่เด้อนี่สิเมื่อให้ยายนะยายนวลจันทร์น่ะศพมือนี่พี่น้องซื้อสำเบือสำแห้งเด้อพี่น้องเด้อสมวยกับโบเมนสิเงินหลวงเงินหลายก็ซื้อสำสำเงินเฮงเฮาพี่น้องเลยนี่กับหมวกพอได้ซุปใส่เปลี่ยนใบให้เราซื้อๆเนาะนี่เด้นี่พี่น้อง มีหมวก ซื้อหมวกซื้อศพมือนี่ให้ยายนี่เด้หมวกศพมือแล้วก็ขนมให้ยายนวลจันทร์นี่เด้นมอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อันนี้ก็ให้แม่สมวยเองอันนี้พี่น้อง
ให้ยายนิดอันนี้
ขนม แม่ให้ยายนิดอันนี้ฮ เอากระสิได้ออกเมื่อนะพี่น้องเอ้ย
ของเมื่อยามเบิ่งอาการเพิ่น
แมนอันนี้ก็ให้ชาวบ้านกินคือว่าแหละอันนี้พายอยากก็กินเพอเขาวันได้ยำกรอบๆเก็บๆเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งเผาก็ได้หย่ำเนาะ
แมนไปเฮา
สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง เพื่อสบายดีพี่น้องนะ
ไปดิพี่น้อง
วัจกูสกคน
ประตูสุคน
มันเยี่ยมเบิ่งอาการยายพี่น้อง
เยี่ยมเบิ่งยาย
สบายดีนะยาย
ยายบ่สบาย
ยายว่าสบายดียายว่า
เพิ่นมาอยู่นำกัน
แม่น
มาเผามายาม
มาเบิ่งมาแงงเอานะ
แม่นแม่นคนในบ้านในเรือนนี่แหละเนาะลูกบ้านนั่นนี่นะเออเขาก็มาหลายเนาะคือเก่าเนาะ
ได้เลยคือเก่าและบ้านเบิ่งอะไร
อืม ได้มือนี่บ่ได้หยังเด้อพี่น้องเด้อในคำมันเผาของเด็กๆกินจุกหนึ่งเลยอยู่รุมอ้าวเอาไปพากันไปกิน ไปแกะกินเด้อผู้ใดมานั่งกรอบๆแกบๆบ่ได้มีหยังมาฝากได้ อันนี้ก็ขนมยายเด้อพี่น้องของอ่อนๆ
คือขนมไข่อ่อน
ให้ยายกินเป็นเค้กอะนะขนมเค้กอ่อนนี่ใจมักพร้าวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิป้อนเพิ่นสมวยซื้อมาฝากเพิ่นแล้วก็ซื้ออันนั้นบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยสมวยก็ซื้อซ้ำเหือซ้ำแห้ง
ๆแม่น
ได้หมวกอันหนึงให้เพิ่นพอได้เปลี่ยนใส่ให้ลาวหมวกฮะย่านมี
มันจังอุ่นในหัว
ย่านมีกินหะนะเด้อนี่เด้อศพมือนี่เด้ศพมืออันหนึงพี่น้องเอ้ยนี่เด้เงินถึกเลขเพิ่นอย่าเว้าหลายอะเพิ่นเอ้ยเมื่อคืนเนี่ย
อืม ใจว่าจังถือเขาเล็กเล็กลาวปลา
สองพันกีบ หมอสิใต้น้ำลายเป็ดออกอย่างว่าเลขบ่ได้พันดอกหรือว่าเป็นน้ำบุญแม่นี่บ่ให้ถือ
อ่าเออเปิดความบุญชู้เลย
บุญครับบุญชู
มาเบิ่ง
นางเอ้ยเมื่อคืนเนี่ยไปซื้อเลขลาวกับสิบห้าสิเป็นสิบหกกับบ่จักว่าซื้อสิบสี่ห้าสี่เก้าสี่สิบหกหกกับหกเท่านั้น
อืม
ลองสองพัน
ปะคุณเล็กลาวเขายังว่าอยู่
เอ้ยว่า ถือเลขก็เลยซื้อมาผากไม่เท่าเด้อพี่น้องเด้อเผื่อผากยายเด้อ
หาโมงหกโมงชื่อ เด็กเด็กน้อยนะ
เปลี่ยนให้เราหมวกนะยันว่ามี
เด็กน้อยมาว่ากันหัวควันจุงโอ้ยหาโมงหกโมงชื่อบ่
ขอมกขอบใ
เอ
เล็กลาวบ่ปะ
จ
อเปลี่ยนให้แล้วเฮากับบ่มีหยังสำเหือสำแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยสุกน้อยลงบ่แห้งนี่เด้ขนมของอ่อนๆให้ยายกิน
ขอบใจ
ขนมเค้ก
นอนรับแล้วเนาะขนมเค้กเออ
ก็นอนอยู่
นอนอยู่รับแล้วเด้มีแห้งแล้วแม่เฒ่าก็หามา
เจ็บเอาจอบมาให้เจ็บ
เยี่ยมบัดนี้บ้านนี่หาจะออกมาเฮาคาเวียกวานนี่บ่ได้มาวานเนี่ยคาเวียกหมวกหาตากแดดไว้ให้เรา
ตากตากแดดเอ้า
อืม ซักตากแดดเอาอืมเราก็อุ่นได้อะนะเรา
แดด บ่ได้ดึงค่ะของบ่ได้ใส่เลยบ่ได้ตายคือดีเลย
ใจ
มื้อนี้บ่ควงบ่เคปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
เออผู้แลนั่งให้พี่ให้น้องมื้อเด้อผู้มาเบิ่ง ทาง
เพิ่นก็มานั่งลิ้นนั่งหัวนัวหัวหมอนนำกันมาเยี่ยมมายามยายนวลจันทร์
หวานนี่บ่มันเผานะ มันเผาใหม่เขาว่าบ่หวานกันก่อยมันเหี่ยวแล้วหวานแม่น
มันเหี่ยวซะก่อนเนาะ
เหี่ยวอีกน้อยหนึ่ง มันสิหวานหวานๆ
ซื้อมาสามมัดก็เอาลงไปกินนั่นมัดหนึ่งอยู่เพื่อนเอื้อยแล้วก็มาพี่สองมัดเล็กน้อยก็มัดหนึ่งอยู่ลม
ให้ให้จุ่มเด็กน้อย
กินเด้อ เช้านางก็ซื้อมักอันอันเพิ่นเด็ดเอามังหุงมาผากตำกินเด้อ
เอาบังหุงในเฮือนมาผาก
มังหุงในเฮือนมากไงเฮิมได้น่ะ
อืมตอนนี้เราทำมาเลย
เออตำซุ่มกัน พอได้อบอุ่นแม่เฒ่าเนาะ
มันดกหลายหลายบางหงค่ะ
อืมเฮือนเรารักสะบกเสานางกัน
หาอยู่รักสะหก
อืม
เราก็คือคือเห็ดอยู่เนาะเป็นเรามาอยู่เนาะ
มา
แล้วเรามาตัดผมแม่เฒ่าบ้าน
เขามาตัดผมมันไปเถาดุอยู่
อืม ข่อยหันบ่ได้มาข่อยหันผู้นี้มือเราสู้วางมือข่อยมาข่อยจะมากับผักน้ำหวานใหม่แล้ว
เออ เออ
ตัวนั่นแหละกายน่ะก็กับมีแต่นางน้อยน้องนัดแล้วก็ซุมบาวันแล้วก็ซุมนางนางพันผมยาวเลยนางนางคนมาตัดนี่ดอกสร้างเพิ่นเป็นนี่ดอก
อันตะเก่ามีแต่เฮาตัดรถถูกๆไป
เออ
นั่นแหละแล้วว่าอยู่มีแต่เจ้าตัดให้อ่า
อันแยงแว่นให้กันว่าบ่ได้กันมึงเบิ่งแน่ตามึงมึนบ่ตาหันมึงเบิ่งแน่มันยาวนี่มึงเบิ่ง
เออ
เออ
แน่ตัดแน่ข้างนี่หันข้างนี้เผชิญข้างนี้พะยาวโยกของเฮาเฮ็ดบ่เป็น
เออ
เฮาก็เฮ็ดไปซื้อมีแต่เฮาแหละตัดให้เราผม
อืม
เออ
เฮาเฮ็ดรุดรุด
เอากล้องเด้อบ่หรือว่ามีดตัด
บ่มีตัดนี่แหละ
เออ
เอากองเด้อไปยืมกองเด้อเขามาตัดเอาฮะ
อืมผมยาวแหละตัดให้กูแน่พบค่ะ
ม่วนแหล้วเนาะมาลิ้นมันซุ่มกันเนาะอบอุ่นเนาะ
อืม เมื่อกับเจ้า
เออ
มีหันบนนั่งจนหอดพุ่นแหละกลางคืนก็
มึงที่น้ำมันได้ เต็มเบิดคนค่ะ
เอาพุ่น
บ่
มันนี่ก็จำบ่มีบนนั่ง
เออคักอะไร
เอาของของพ่อบ้านเพิ่นประกาศเนาะแต่ละคุมแต่ละด้วยให้เบิ่งให้แย่งน้ำกันเราบ่มี
เอ
เออ
พี่มีน้อง
บ่มีพี่มีน้องพี่น้องเลย
อ
อืมเสาในเพิ่นกระเว้าอยู่วัดหาลงเสียงหันว่าให้
กลางเว้นมาปานใด
เออ
เบิ่งน้ำกันเฮ็
กลางคืน
ให้เบิ่ง
ดตนอืม
ได้หลาย
เด้อเออ
เฮ็ดตนไม่เพ้อซอย
อืม
เออ
กลางเว้นไปก็ไปหาอยู่หากิน
กัน อย่าให้บ่แม่นกับ
เออ
แม่นเลย
ภาระเราก็ให้เบิ่งน้ำกันเราก็เบิ่นพี่เบียนเยี่ยวหมู่ก็มา
กลางคืนแล้วตั้งลุมก็เต็มทั้งเทิงก็เต็ม
แซวแซวอยู่แล้วเนาะ
นั่งก็ อบอุ่นกันเพิ่นเอา
ไปหันนั้นกองหนึ่งคุณกองหนึ่งคุณกอง
แม่น บ่หิวข้าวบ่
แม่น
หนึ่ง
แม่เฒ่า
อย่าง
กินบ่
คุณ
บ่
ข้าวแม่ นี่ซื้อขนมแซ่บมากินนี่กินบ่กินเค้กบ่แม่เฒ่า
เราก็กินดอกเรากินข้าวกินแก้วอ่อนเรา
เออ อันป้อนเราเด้อเพอตัวนี้แม่นให้เราเด้ออ่อนอ่อนสำหรับคนเฒ่าเด้อเฉพาะเด้อเด้ออย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อ
อืมว่า
เอาไว้
เออ
นะไม่ว่าได้ไหนนะ
เออบ่แม่นว่า <laughs> สมวยกาจะซื้อมาเผื่อแผ่หลายคนอยู่ดอกมันหนัก
แต่เบือกัฒนาก็ซื้อมาเพื่อแผ่หลายแน
สม่วยถึกเลขอีกก่อนเนาะแม่เนาะเอ่
กระเพาะคาเฟ ซื้อมาเพื่อคนนั่งมาลินมาหัวนี่แล้ว
อ ถึกเลขถึกเบอร์ก่อนเด้อให้เฮงก่อนสมวยก็ได้บ่อยากเว้าหลายเอ้ยเอ้ยออกมาแต่สวรรค์หันไปครับเดี๋ยวนี้น้ำมันแพงแท้แพงว่าเฮาก็
เฮง ไอ้สิเฮง แม่นนั่นแหละ
อยากมาทุกมื้ออยู่มันหักความหมายว่าบ้านเฮาก็มีเวียกคือมื้อนี้เฮาก็ตั้งใจสิมาหาลาวหั่นนะ
น้ำมันก็แพงเนาะ
อืม
แม่นละหมกน้ำมันกับแพงของมื้อนี้
อืม
คันถือเลขอันนั้นนั้นนั้นสี่ร้อยล้านเนี่ยเนาะเอามอย
เฮ้ย
ยังสิซื้อเลย
บุญเฮาสิฮอดพุ่นอยู่บ่เนาะ
ยังสิซื้อค่ะ
หักสวรรณเขตนี่หั่นคือบ่ได้ได้ยินปานใดเนาะส่วนหลายมีแต่
ก็มีผู้ถือบ่
มีมีวางก่อนนี่เด้เท่าตำรวจนี่แล้วถือ
เวียงเนาะ
มีแต่ไก่อยู่ไก่แต่เครือสี่ร้อยล้าน
บ่สวรรค์เฮากระแตก
แตกแตกสองเทื่อ
ตำรวจเออ สองเทื่อเฮาทำ
ไกลหันก็มีแต่ได้ยินแต่ทางเวียงจันทน์เวียงจันทน์
เอาซ้ำเอาซ้ำมานั้นกินน้ำบ่ตายก็พอแหละเนาะว่าพื้นว่าคันว่าบ่มีดวง
อืม
อืม
ก็เนาะยามันเนาะเฮ็ดอะไรว่าบุญวาสนา
อืม
เขาบอกให้ก่อนสิถึงสี่ร้อยล้านเขาว่าให้ถึงเลขสองตัวให้มันคุ้มก่อนเขาว่า
บ้านนี่เด้
อันถูกเงินพันกีบ
พันหนึ่งสองพันข่อยก็สองพันกีบที่ได้แล้วเนาะเงินแสนไปกีบ
เบิดหักกะลายได้หันสองพันฮะก็ทำนี่แหละทำบ่มีเงินนี่แหละ
อืม
คนบ่มีเงินเนาะกองสิบพันต่อพันคนก็ซื้อหลาย
แม่นแหละนมบ่บูดบ่กะเพอแกะแล้วหรือยัง
ตักน้ำเขาเขามาตักน้ำลุงเขาน้ำเขา
บ่แม่นตัวว่านนี่บ่
บ่ได้แกะเลยบ่
มานี่ท่านได้บูดออกมันหนาว
เออย่านว่าแกะแล้วน่ะมันสิบูด
ของเขาของ
หักนมเล็กตัวซ้อนนี่มันอย่างอันนั้นได้
อยากบูดไวเนาะ
บอ
อยาก
อยากซุ่ม
นั่นแล้ว
บูดไว้ได้
ไว
แล้วได้เขาเย็นเอาเขาเย็นออกใส่จอก
เออ
มือคือดำแล้วมือคือดำแท้มือแล้วไม่ยังโหเก่าฮะ
นอนได้หรือไม่แห้งบ่กวางบ่เคเลยเนาะ
ลมเฮ็ดได้จะให้ลม
ผู้ซึกว่าไข้ขึ้นหลายบ่กระเปือ
แล้วก็ว่าใครสมผู้เฒ่าพอแล้วเฮ้ยเนาะ
อืม
นี่เห็นบ่เราขาดเลือด
ใครใครจะให้ขันให้แห้ง
อืม
ขาดยาอะลี
คือยัง
อืม
อันนั้นแหละ
ขาดวิตามินเนาะ
เราขาดวิตามินอะ
เข้าแล้วเนาะ
เออ
ลีอืม บ่ได้จมเมื่อยหรือบ่
ใคร
เอากันยังเว้น
เดี๋ยวนี้ฮะ นาน
เรามีแห้งแล้วเด้
อันนี้
มือที่จะจ่ายมิตรบิดฮะ
อืม
จับมือเมียนโอ้ยอยากนอนได้ลูกเอ้ยนอนบ่ได้เป็นยังเท่า
อืม
เมื่อยเพิ่นว่า
อืมงานได้มามาใส่ให้เนาะปังอามินปังอามินเราเลยนี่ใส่นี่วิตามินเข้าพร้อมซักซักอยู่บ่เช้านี่มาดิก็มีแห้งแหละมันสู้แห้งเราเปิดชีวิต
อืม ผู้เฒ่า
แล้วก็ทองเข็ม
อืมสามมื้อน่ะก็เข็มหนึ่ง
เออสุดท้ายมันนี่แล้ว
อืม
สุดท้ายอืม
สุดท้ายอยู่หักคันว่าคันว่าเรายังเมื่อยอีก เรายังบ่มีแห้งค่ะก็ใส่อีกก็ได้บ่เป็นหยังก็ให้พยายามให้เรากินนมหลายๆ
กินยาแล้วยาแล้วแบบนี้
อืม
ยาให้เรากินยาวิตามิน
อืดอยู่แล้วลูก ปากแข็งนี่ยังว่าเป็นนี่
ข้างหลัง
อันเอาพื้นเงินพอบ่ได้พอเฮาบ่ได้ให้ได้แม่งเงินไม่แสงเฮาผู้
อืม
แหน่ของแน่บ่แม่นลูกลูกเขาเก็บเอา
เออ
เออบ่แม่นทั้งทางเขาก็แพงเลย
บ่ได้ลง สาวน้อยบ่ได้ลงไปขายเลขน้ำเขา
บ่ได้พัน
พันสั่ง
อยู่หลุมบ้าง
นอนพอดีเราข้างเทไปคือ
อืม
ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยฮะกล่องละพันสองพันนะ
เออ
ขายขายได้หน่อยตัวไหน
อันนี้สูตรผักกะหรี่เครื่องขน้อย อันนี้
โอ้
เออ
หน้าต่ำเลย
เจ็บหัว
อืมเพิ่นกำลังขึ้นมาหลายคนนะพี่น้อง
ไป
กูก็ยังเจ็บหัว
นู่นจะไปพันกีบมันไง
ทั้งหลุมก็เต็ม
โอ้แน่นหนาแล้วบัดนี้
เริ่มเริ่มเริ่มละลายแล้ว
สบายดีพี่น้องแน่สบายดี FC แน่
สบายคนแน
ไปดิ่
เออ
เป็นยังแม่
อย่างนอน
ไม่ได้ควงวะไม่ได้ควง
ก็บอกเปิดธรรมทานกัน
เจ้าบ่มื้อน่ะถ่ายเพิ่นเพิ่นกับข่อยฮะ
อืม
หรือผู้หนึ่งอีก
พูดได้แล้ว
ผู้นี้บ่เออบ่จื้อมื้อนี้คืองามแท้เออ
ปูงามๆเลยนะ
เอ้ย
มื้อนี้คือว่าซ้ำผู้สาว15เนาะ
อ๋อมันแต่ละมือมันเลยไม่ได้แต่งค่ะ
เออ
อายุอาญะอยู่
เออ
ประจำมันอันเจ็บเหล็กมากว่าท่านขอมุ่งมินวันนี้
ม่วนเนาะแล้วก็มาหลายคนเนาะมีม่วน
อืม ทั้งหลุมกับพักกำลังจอกกำลังแจกอยู่
เออผักอันนี้
บ่ไหวได้สิ
แน่นหนาวอุ่นแล้วนะบ้านนี้
มันคืนให้หลายคน
กลับมาเขาจะให้เจ้ามาเห็น
อืม
ตัดสะออนอยู่หรอก
บ่
เมื่อคืนนี่คือผมมาเมื่อคืน
อืมกระทั่ง
โยนเลยเฮ้ยไม่ได้มาถึงมึง
กูว่ามันหักก็ไปซื้อของกินกูว่ามันไปซื้อตำกูว่าเขาถามฮะแทนว่ามันซื้อตำมันหักลงฮะวะ
เฮาอยากมาอยู่เฮาหักอยู่สวรรค์แล้วมันไกลเฮาบ่อยากอยู่ค่ำหลาย มื้อนี้เองวันสิ้นดับเนาะเฮาบ่อยากเมื่อค่ำมื้อนี้เองวันสิ้นดับอะนะ
อืม เมื่อกันแล้วกูก็เดึกแล้วก็เมื่อหนึ่งมัน
มากลางเว้นเอา
เฮาผัดก็ทำกันยากลูกน้อยอีก
เขาเจ้าไปสวดหวดแล้วก็
อืมชาวนางเราก็ลูกเราสองคนเด้
สองคน เฮาผัดมีแต่ผัวเมียอยู่เฮือนกันป้ากับป้าบ่ได้มาก็ต้องอะไรมานำ
แม่น
จำนี่ก็ขอบมุกขอบใจนะแม่นางเอ้ย
แล้วมานี่ก็ดีใจเลยเนาะ
จำนี่ก็ดีใจน้ำขอบ ใจน้ำหลาย
ใจก็ดีอกดีใจแล้วมาสำนีก็ได้มีผู้ซอยผู้สู้ก็ดีแล้ว
นั่นเจ้าก็มีน้ำใจ
นะสาธุยังว่าได้บุญนำกันเนาะจุเจ้าก็ได้บุญผู้มานั่งเผานั่งอบนั่ง
อืม
เจ้าก็มีน้ำใจ
อุ่น เออบ่บ่เล็กบ่น้อยบ่หลายก็เห็นอะไรว่าเว้าเรื่องหัวใจเนาะ
เรียกมาลาปะน้อย
อืม
เอาเรื่องใจนะก็จะกินฮอดเราอยู่บ้านนี่กินฮอดกินฮอดนะโอ้ยว่า
อืมเว่าเรื่องใจ น้อยหนึ่งกะดีใจ
รักกับบุญมีแต่คนหันมาหุ่มนะแท้เลย
เออแม่นแม่นครับ
อืม
แม่นก็ก็ว่าเราบุญอยู่ได้ไม่เฒ่าในบุญ
เดี๋ยวสองสามเตงเต็ม
แต่ละบอนกะหลายคือกันหันหลายตัวแล้วปัดเดึกมากเขาปัดเมื่อหน่อย อันนี้รับบัดบ่มี
อืม
เราบ่มีเขา
ไผ
ดีไปไหน
อ้าเอื้อยมึงเพิ่นมาถามกู
อืม
เอาละ
ตำซุ่มกันอยู่บ่บางคงบ่เฮือกอะ
ต่ำคืนนี่ก็ต่ำ
ตำ
ตูนไปหลอกหามันทอนเฮือน
คือนะ
เออ
เอาพูด
ได้ยำนะให้เด็กให้เด็กน้อยตำให้
ปลาแดกเกลือแป้งนัวเบิดละตีหรือยัง
ชนะ
ยัง
จัก
ยัง
อืม
บ่จักยังบ่
ยังอยู่บ่
สนาซื้อมาได้ด้วยนางประแดกแซ่บสวรรค์ค่ะ
เออ
ประแดกแป้งโดซื้อมาฝากแม่
ซื้อ เออเออ
ประแดกอันให้เขาใส่เจ้าใส่ตำมะฮุ่ง
อืม
อยู่ในใส่กับประแดกเนี่ยบ่ถูก ประแดกหันประแดกนั่นแหละในกระปุกนั่นแหละประแดกแม่ไปฮิบเอาไหมแม่ไปฮิบค่ะ
เออบ่มัก
มือก็อยากเย็นอยู่เนาะยายกันเนาะ
เย็นนั่นแหละ
พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเลยจ้า ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย